สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนเมษายนปี สองห้าหกศูนย์ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนเมษายนปี สองห้าหกศูนย์ นั้น เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณจะมีรายจ่ายตลอดทั้งเดือน นะครับ จะเป็นช่วงเดือนที่จู่ๆคุณก็ต้องหมุนเงิน ต้องมีรายจ่ายพิเศษเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกจุกจิกใจกับเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงเดือนเมษายนตรงนี้ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับ จะต้องบอกว่าในช่วง สอง สัปดาห์แรกในเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น การงานเหมือนกับมันกระเตื้องกระเตื้องไปค่อนข้างจะช้า หรือผลงานถูกดอง หรือถ้าเกิดคุณทำงานเป็นทีมเวิร์กนั้น แสดงว่าทีมเวิร์กมันไม่ค่อย work นะครับ หรือว่าตัวคุณเองนั้นเข้ากับเขาไม่ค่อยได้ ทำให้ช่วง สอง สัปดาห์แรกในช่วงเดือนเมษายน สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นเต็มไปด้วยความอืดอาด มันจะมาขยับดีขึ้นในช่วง สอง สัปดาห์หลังในช่วงเดือนเมษายนนะครับ จะค่อยๆขยับดีขึ้นในเรื่องของการงาน ช่วงนั้นทำอะไรผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนดีกว่าช่วงที่ผ่านมา ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ มันแบ่งออกเป็นสองแบบตรงนี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์กำลังจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์อีกแล้ว โชคดีเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์นะครับ โชคดีในเรื่องของความใคร่ แต่จะไม่โชคดีในเรื่องของความรัก นั่นหมายความว่าเป็นรักที่ฉาบฉวย เป็นลักษณะของ เอ่อ เรื่องของเพศสัมพันธ์ เรื่องกามอารมณ์ ช่วงเดือนเนี้ยจะเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ โดยเฉพาะสิงห์ผู้ชายจะปลุกใจใฝ่กำหนัดอีกแล้ว ในช่วงเดือนเมษายน คือมันจะเป็นโชคดีในเรื่องรักๆ เอ่อ เรื่อง เรื่องความใคร่ เรื่องกามอารมณ์ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักแล้วกลับกลายเป็นว่าช่วงนี้คุณจะรู้สึก ไม่ได้อย่างหวังหรือจะอกหัก ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีเกณฑ์ถูกคนรักบอกเลิกนะครับ หรือแม้แต่ว่าคุณเองนั้น เอ่อ รู้สึกเจ็บปวดหรือไม่ค่อยได้อย่างใจในเรื่องของความรัก แยกให้ออกนะครับ คือโชคดีในเรื่องของการอารมณ์เรื่องเพศสัมพันธ์ แต่ถ้าเกิดเป็นการผูกมัดกันด้วยจิตใจแล้ว คุณจะไม่ได้สิ่งนี้ตอบแทนในช่วงเดือนเมษายน จะเฟล จะอกหัก จะชีช้ำในเรื่องนี้ในช่วงเดือน เมษายนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ส่วนในด้านของสุขภาพร่างกายชาวลัคนาราศีสิงห์ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของระบบทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ผู้ชายนะครับ ผมจะบอกว่าให้คุณหาเวลาไปออกกำลังบ้าง ระวังสุขภาพจะถดถอยในช่วงเดือนเมษายนตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนเมษายนปี สองห้าหกศูนย์ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ